ปรากฏการณ์ของฮุนเสียบเอาฮุนเซน ต่อเนื่องท่านผู้ชม เฟชนิวรายงานว่าสมเด็จฮุนเซนยืนยันว่ากัมพูชา จะไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติชาติใดดูหมิ่นกองทัพหรือผู้นำกองทัพ สมเด็จฮุนเซนถือว่าการกระทำของแพทองธารที่ด่าผู้บัญชาการ หมายถึงแม่ทัพภาค2เทียบเท่ากับการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ เพราะผู้แม่ทัพภาค2ได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์
ค่ะ
อันนี้สำนักข่าวเฟซนิวของกัมพูชา
แล้วที่บอกว่าจะแฉพฤติกรรมหมิ่นสถาบันคืออันนี้เหรอคะ
ยังไม่มีอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า เขาอ้างอย่างนี้ นี่ โอ้โห
หมิ่นแม่ทัพภาค2เท่ากับดูหมิ่นพระมหากษัตริย์
เพราะ แม่ทัพได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์
อืม
อันนี้ได้ความเคารพนะ เสี้ยมเลยถูกไหม นี่คุณด่านายกเนี่ย นายกไทยได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ครับ นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยรัฐมนตรีทุกคน
ใช่ค่ะ
ผบ.ตร.
ใช่ค่ะ
ฮะ อันนี้ถ้าเกิดใครต่อใครไปเกิดต่อว่า ผู้บัญชาการทหารบก ก็เป็นไปได้ถูกไหม เขาเรียกวิจารณ์นะ
ค่ะ
เอาหรือยังไง นี่ ท่านผู้ชม ไปต่อไหนแทบไม่ถูก มีประเด็นนี้สักหน่อยตูน ไอ้เรื่องการยกระดับมีคนสนใจอยู่เมื่อเช้าที่ผ่านมาแม่ผู้บัญชาการทหารอากาศ
บอกว่าพร้อมส่งเครื่องบินรบปฏิบัติการภายใน 5 นาที ถ้ามีการใช้กำลังทหารชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนากุลผู้บัญชาการทหารอากาศ พูดถึงกรณีที่วานนี้ที่ประชุมสภากลาโหมอนุมัติ ให้กองทัพเตรียมแผนเผชิญเหตุในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศบอกว่าการเตรียมความพร้อมของเราเป็นการเตรียมความพร้อมปกติ หากเกิดสถานการณ์สู้รบก็สามารถนำเครื่องบินขึ้นปฏิบัติการได้ภายใน 5 นาทีถามถึงกรณีฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาประกาศว่าจะให้โบนัสทหารกัมพูชาที่ยิงเครื่องบินรบของไทยตก ผบ.ทอ.บอกปฏิบัติการของเราคงไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะหมายถึงไม่น่าจะมีเครื่องบินรบขนาดนั้น หน้าที่ของเราก็ทำไปเพื่อปกป้องอธิปไตย ไม่มีอะไรจะต้องกังวล เพราะเราไม่ได้รุกรานใคร เพียงแต่เราต้องเตรียมความพร้อมให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ และขอให้มั่นใจในประสิทธิภาพของกองทัพ กองทัพอากาศรวมถึงเหล่าทัพอื่นๆ มีความพร้อมสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ เรามั่นใจเราเตรียมพร้อมตลอด เรายึดมั่นว่าจะไม่รุกรานใคร รัฐมนตรีกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านก็ระบุว่าเชื่อมั่นในกองทัพในการร่วมมือกันดูแลประเทศ
นี่ ท่านผู้ชม เฟซนิวที่รายงานล่าสุดอย่างที่บอกไป ฮุนเซนเนี่ยบอกว่า สมเด็จฮุนเซนถือว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารที่ด่าทอแม่ทัพภาค2เทียบเท่ากับการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์
ค่ะ
เพราะแม่ทัพภาค2รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ไทย ถามว่าทำไมถึงมองว่าเสี้ยม คือ คนที่ฮุนเซนจะไม่พอใจที่สุดหรือรัฐบาลกัมพูชาไม่พอใจที่สุดคือแม่ทัพภาค2
ตามที่ท่านนายกแพทองธารบอก
ไม่ใช่ เขาก็ได้คลิปก็บอกแสดงความไม่พอใจกองทัพใช่ไหม ว่า ถึงเวลาเรายอมปรับกำลังแล้วทหารคุณก็ยังมาปิดด่านนะ
ในคลิปไม่พอใจกองทัพไม่พอใจทหารแต่ว่าไม่ได้ระบุตัวแม่ทัพภาค2ใช่ไหมคะแต่คุณแพทองธารบอกเพียงหวดบอก
ใช่ไหม เหตุการณ์เรื่องด่านที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่ทัพภาค2ในคลิปที่ฮุนเซนเปิดเอง และนี่มาเข้าข้างแม่ทัพเหรอ แล้วเราจะไม่เรียกว่าเสี้ยมได้ไงเนี่ย ฮุนเซนอุ้ย อันนี้ท่านผู้ชม ล่าสุดนี่ผมดูจากเฟซนิวคือสำนักข่าวกัมพูชานะ
ค่ะ
ฮุนเซนกล่าวว่า ฮุนเซนเป็นไม่ใช่กัมพูชาเป็นแค่เหยื่อของการฉ้อโกงออนไลน์เท่านั้น เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเที่ยวบินเชื่อมต่อไปยังประเทศต่างๆและนำพาคนหลอกลวงเหล่านั้นเข้ามาในประเทศเห็นไหมหาว่าเราหมายถึง ที่ไปเอาคนก็ไปทำหน้าที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในร้อยปอยเปตหรือในร้อย แล้วแต่เลยประเทศไหนที่เป็นเหยื่อ ต้องผ่านประเทศไทยเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฮุนเซนเฟซนิวรายงานว่ากัมพูชาเป็นแค่เหยื่อของการฉ้อโกงออนไลน์เท่านั้นเอง เพราะ ไทยเป็นประเทศที่มีเที่ยวบินเชื่อมต่อยังประเทศต่างๆนำพาคนหลอกลวงเข้ามาในประเทศ นี่เห็นไหมสมเด็จฮุนเซนเดี๋ยวขออนุญาตอ่านรายงานของ แอมเนสตี้อีกสักหน่อย ตูนเตรียมไว้
ค่ะ
คือจริงๆอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะ ไม่ได้ดูถูกจริงๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประชาชนคนไทยเนี่ยคือเหยื่อ น้องคิดว่าคนที่กัมพูชา จะมีเหยื่อสักกี่คน ฮะ ประชากรก็น้อยกว่าถูกไหม
ค่ะ
ประเทศเราเนี่ย ใคร เอาสถิติมาดูได้เลย ประเทศเหยื่ออยู่ตรงนี้เว้ย ประเทศเหยื่ออยู่ตรงนี้ ฮะ เข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าเหยื่อไปกัมพูชาเนี่ย เขาก็ต้องเอาคนกัมพูชาโทรไปเอง ไม่ต้องมาระดมคนจากทั้งโลกเข้าไปที่นั่นหรอกเพราะไปหลอกชาวโลกไง เข้าใจไหมเฮ้ย ถ้าเป็นเหยื่อเนี่ย เองต้องมาเอาคนอื่นเอาคน ประเทศ อาวานูตูไปหลอกคนกัมพูชาเพื่ออะไรคุยกันรู้เรื่องเหรอ ก็ใช้คนในนั้นแหละ ไอ้นี่เนี่ยเอาคนทั้งโลกโดยเฉพาะคนไทย แห่แหนก็เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
อาจจะบอกเมื่อวานนี้เพิ่งจับอีก33คน
ใช่ที่สระแก้ว
ลักลอบหนีออกมาจากกัมพูชาเพราะด่านมีปัญหา
มาช่องทางธรรมชาติ
ทั้ง3คนนี้คือบัญชีม้าเข้าไปประจำการในการสแกนหน้ายังไม่หมดรอบ
ค่ะ
เลยไม่รู้จะทำไงยอมจ่ายตังคนละ 4,000 หนีออกมาเนี่ย
ใช่
ทั้งหมดนี้เนี่ย จะบอกใช่ไหมว่าไทยเป็นศูนย์กลางเพราะเอาคนเข้าไป หรือเข้าไปตั้งศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศนั้น อาตูนบอกไปสิ
อันไหนคะสระแก้วเคสนี้นะ
นี่ไง
เป็นเมื่อวานนะคะทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานที่1204ปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ่านแล้วขึ้นอ่านแล้วขึ้น อืม
ที่ชุมชนบ้านผ่านศึกค่ะ
อืม
จับกุม33คนนะคะเป็นคนไทยขณะที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
อืม
ผ่านทางช่องทางธรรมชาติกลุ่มคนไทย33 คนพยายามหลีกเลี่ยงด่านถาวรบ้านคลองลึกและจุดตรวจที่เข้มงวดบริเวณตรงข้ามเมืองปอยเปต
อืม
เลือกเดินทางอ้อมไกลเลยค่ะไปที่อำเภอมาลัย
อืม
ตรงข้ามกับตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศก็คือตั้งใจจะไปช่องทางธรรมชาติเพื่อลักลอบกลับเข้าไทยเหตุผลก็เพราะว่าคนกลุ่มนี้รับจ้างเปิดบัญชีม้าแลกกับเงินเดือนแล้วก่อนหน้านี้ข้ามไปอยู่ฝั่งปอยเปตเพื่อสแกนหน้าค่ะ
อืม นั่น
คือสแกนหน้าแต่ละครั้งแต่ละครั้งอะค่ะคอยรับสแกน
เขาไปอยู่ในห้องถึงเวลาให้ออกมาสแกน
ก็คอยสแกน
และถ้าเกิดโดนจับได้เมื่อไหร่ก็ไม่มีค่าก็ปล่อยกลับ
จน
ไอ้นี่ยังอยู่ในรอบ
ใช่ค่ะจนล่าสุดเนี่ยกองกำลังบูรพามีคำสั่งปิดด่าน2วันที่แล้วก็เลยพยายามหลบหนีกลับเข้ามา
อืม
เบื้องต้นทั้ง33คนสารภาพว่าทำงานอยู่ปอยเปตอยากกลับไทยแล้วเพราะว่ากลัวสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยเลยยอมจ่ายเงินคนละ 4,000 บาทให้คนพาลักลอบข้ามมาต้องเดินทางจากปอยเปตไกลกว่า20กิโลเมตรไปอำเภอมาลัย
อืม
ตรงข้ามตำบลผ่านศึกซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกล
อืม
แต่ว่าทหารพรานก็เจออยู่ดีนะคะ
<coughs> ชัดไหม
ค่ะ
อาจจะบอกว่าคนไทยเป็นศูนย์กลางไหมเพราะจับคนไทย ก็ไปทำอยู่ที่โน่นน่ะ
ใช่ ไปทำอยู่ที่นู่น
<laughs> รับบทเหยื่อโทษนะไม่ได้บูลลี่จริงๆ คือ จะมีสักเท่าไหร่ให้หลอก เพราะนอกมันก็จะกระจุกอยู่ฐานะเนี่ยอยู่กันไม่กี่คนหรอก
คนที่มีฐานะที่นู่น
อยู่กันไม่กี่ตระกูลหรอก แล้วคงไม่หลอกพวกกันเองอ่ะ
ค่ะ
ฮะ อ่านเรื่อง call center แล้วขึ้น
ขึ้นเลย
จริงๆ คือรับบทเหยื่อนี่จริงๆว่ะ นี่กัมพูเชีย อะไรเนี่ยทเมยเดลี่
ค่ะ
สมเด็จเตโชระบุว่าฮุนเซน อาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชาเกิดจากไทย
และกัมพูชาเสียชื่อเพราะไทย
กัมพูชาเสียชื่อเพราะประเทศไทย เอาเข้าไปโตนอ่าน
ขึ้นอีกแล้ว สมเด็จเดโชฮุนเซนบอกว่าอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาต้นตอมาจากไทย
นั่น
กัมพูชาเป็นเพียงประเทศที่ได้รับผลกระทบจากขบวนการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต
อืม
ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากไทย
อืม
สนามบินนานาชาติของไทยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการบินที่ใหญ่ที่สุดมีเที่ยวบินเชื่อมต่อจากทั่วโลกตรงนี้แหละทำให้คนร้ายเดินทางเข้ามาก่ออาชญากรรมได้อย่างสะดวก
อืม
ขอเรียกร้องไปยังจีนสหรัฐอเมริกาและประชาคมระหว่างประเทศ
นั่น
หันมาให้ความสนใจและร่วมแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
คือ อันนี้เขามีไม่เป็นไรใช่ไหม
กัมพูชาเสียชื่อเพราะไทย
เรียกร้องจีนอเมริกาประชาคมประเทศให้หันมาสนใจเถอะ กัมพูชาเสียชื่อประเทศไทย คือเอาอะไรมาพูดวะเนี่ย ฮะ คือถ้าไม่เกรงใจว่าเป็นผู้นำอีกประเทศหนึ่งนะ
จะด่าเลย
ฮะ เอาจริงๆนี่กูขึ้นเลยเนี่ย ฮะ ไม่ได้คลั่งชาตินะ ผมเนี่ยเป็นคนที่พร้อมจะให้ประเทศไทยเสียชื่อได้ นำเสนอข่าวทุกเรื่องที่มาเป็นเรื่องร้ายๆผมพร้อม แต่เรื่องนี้ กัมพูชาเสียชื่อเรื่องอาชญากรรมออนไลน์เพราะประเทศไทย
กัมพูชาเป็นเพียงเหยื่อ
กูไปไหนไม่ถูกเลย ถ้าท่านพูดได้ขนาดนี้ ท่านคงบอกได้แล้วล่ะคือถ้าพูดได้ขนาดนี้ เชื่อเถอะ หมาสามารถออกลูกเป็นแมว ถ้าพูดได้ขนาดนี้นะ จริงๆมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นขออนุญาตเถอะ บางท่านบอกรอฮุนเซนทำให้คนไทยตาสว่างนี่สว่างจ้าเลยเนี่ย ท่านยังรอเขาพูด เสี้ยมอยู่อย่างนั้นเนี่ย ไอ้คอลเซ็นเตอร์เนี่ย
สรุปก็คือไม่มีคลิปใช่ไหมคะคุณเซน <laughs> พูดอย่างเดียวรับบทเหยื่ออย่างเดียว <laughs> ไม่มีคลิปใช่ไหม